สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งดอกจานเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเอ้ย ใบแทบสิบ่มีพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอก ดอกจาน นี่ค่ะ ต้นบ่ใหญ่เด้ค่ะพี่น้อง ต้นน้อยๆ หนึ่ง แต่ดอกค่ะพี่น้อง รถกะแล่นหลายหลายค่ะ อยู่ข้างทาง นี่บ่เพิ่นว่าดอกไม้ริมทาง ดอกไม้ริมทางค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สิประมาณนี้ละดอกเพิ่น นี่ค่ะ ดอกอะไรเอ่ย ดอกจานประหารใจค่ะพี่น้อง ประหารใจผู้ใดก็เบิ่งเอาเด้อ ใครมีความรักก็ได้อยู่ใต้ฮ่มดอกจาน คลิปบ่ยาวค่ะ คลิปสั้นๆ งาม มาเห็นดอกจานงามๆ ก็เลย อยากถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มีใบเลย มีแต่ช่อใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ดอกจานประหารใจใครเอ่ย นี่บ่ทันได้ร่วงปานใดค่ะ ถ้าร่วงก็สิอันนี้ก็นี่อยู่ นี่กำลังอันนี้ กำลังงามๆ มีหลายต้นบ่ค่ะ ก็สิมีอยู่สองสามต้นค่ะพี่น้องนี่ ต้นนั้นก็บ่ดก บ่ดกพอต้นนี้ค่ะ ดอกจานข้างทางค่ะ ดอกไม้ริมทางค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ดอกอะไรเอ่ย ดอกจานค่ะ ดอกจานบ้านนา ดอกจานท่งเฮานี่แหละค่ะ นำท่งนำนาเฮานี่ล่ะ ดอกจาน นี่ช่อใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ดอกจานประหารใจใครเอ่ย ใครมีความรักอยู่ใต้ฮ่มดอกจานก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ความเก่าความหลัง แต่เป็นหนุ่มเป็นสาว สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนค่ะ อ่อนซ้อนเนี่ย เดี๋ยวแม่ทองสิถ่ายภาพไกลๆ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ งามบ่พี่น้อง ดอกจาน พาพี่พาน้องมาชมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เอาสั้นๆ นี่ละเบิ่ง แม่ทองก็อยากฝากพี่ฝากน้อง เห็นดอกไม้สวยๆ ก็ได้ ค่ะ ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ รถก็แฮงแล่นหลายค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวจ้า สวัสดีค่ะ เลิฟๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า